แท็กซี่พาแดกวันนี้จะพามาแดกอะไรอร่อยๆที่ซอยแมนฮัตตันนะครับ เข้าจากปากซอยมาประมาณ 500 เมตรนะครับ เลยโรงแรมแมนฮัตตันมาหน่อยเดียวนะครับ จะเจอป้ายนี้ครับ ตรงนี้มีลานจอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตลาดธรรมรักษ์นะครับ ร้านนี้นะครับ กับข้าวอร่อยทุกอย่างนะครับ ผมชิมดูแล้วนะครับ คือจริงๆแบบข้าว 10 บาทนี่ที่อื่นเขาจะให้ตักเองนะครับ แต่ที่นี่เขาจะตักให้นะครับ เขาจะถามว่าเอาเยอะเอาน้อย 5 บาทก็มีนะครับ กับข้าวเขามีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในร้านนะครับ นี่นะครับ ภายในร้านนะครับ เมื่อกี้ผมนับดูนะครับ กับข้าวเขามี 38 อย่างทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ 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 กับข้าวเพียบครับ ร้านนี้การันตียอมรับนะครับ กับข้าวเยอะกว่าร้านอื่น เท่าที่เคยชิมมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เฉพาะแถวบนนะครับ มีแถวล่างอีก ไม่ใช่หวยนะครับ กับข้าวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ นี่นะครับ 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 กับข้าวนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแถวบนนะครับ อันนี้คือปลานะครับ มีหมดนะครับ กับข้าวนะครับ นี่นะครับ ปลานะครับ แถวล่างนะครับ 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 กับข้าว 10 บาทนะครับ ข้าวมีข้าวเยอะข้าวน้อยนะครับ นี่นะครับ 5 บาทก็มีนะครับ แหมร้านนี้สุดยอดนะครับ กับข้าวอร่อยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาภายร้านนะครับ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ตี 5 นะครับ ถึง 5 ทุ่มนะครับ เมื่อคืนผมมา 4 ทุ่มกว่า ก็เลยมานั่งชิมดูครับ แต่มากินประจำนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะปิดดึก นี่นะครับ ดูนะครับ อาหารที่เราสั่งนะครับ นี่นะครับ 10 บาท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 นะครับ ต้มก็ 10 บาท นี่ก็ 10 บาทนะครับ ข้าวนี่ 10 บาทนะครับ ถ้าต้องการเยอะบอกเขานะครับ นี่นะครับ ข้าวน้อย 5 บาทก็มีนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างนี่ 10 บาททั้งนั้นแหละครับ ดูได้ใน YouTube แท็กซี่พาแดก ค้นหาพิมพ์บุญเหลือโกยทอง TikTok ก็ได้นะครับ 0877148898 แท็กซี่พาแดก ขอบคุณครับ มีอะไรติดต่อเรียกใช้ได้นะครับ 0877148898 ขอบคุณครับ